ขอบคุณน้องต้นนะครับ บริการติด จี พี เอส Booster ให้สำหรับรถพี่บาสนะฮะซึ่งติดตัว วี เค สามสิบบานหน้า แล้วก็รอบคันเป็น วี เค สิบ ไปแล้วเมื่อช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะครับ วันนี้พี่บาสก็ขอแวะเข้ามาติดตัว booster เพิ่ม เพราะว่าใช้งานตัว จี พี เอส เป็นประจำนะครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งวันนี้น้องตะวันนะครับ ยินดีด้วยกับรถใหม่นะครับเพิ่งออกรถมา แล้วก็ผมพาไปลองทดลองนั่งแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวน้องตะวันเลือกเป็น วี เค สิบ รอบคันนะครับ ตอนนี้เราตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังจะดำเนินการติดตั้งนะฮะ เดี๋ยวอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงเจอกันนะพี่จกตรวจสภาพรถให้ขอบคุณครับพี่จก